จ้า
ยิ้มหวาน
น้องพิมพ์บ่จ้าบ่ บ่ได้เกี่ยวหยังนำมันนั่น มาพี่น้องกินข้าวครับผมมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวเอ่อ อิหยังเกาะ
เพชร
เผ็ดเดี๋ยวแม่เอาให้กิน ได้กะเพรากุ้งครับผม แล้วก็ แจ่วบอง แพ่ว่าตำแจ่ว เฮ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดเดี๋ยวแม่ทำให้ กับต้มจืด ต้มจืด ต้มจืดอิหยังเกาะ เต้าหู้
สวัสดีจ้า พี่น้องทุกจ้าป้าป้านานากันค่ะจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
วันนี้พี่ๆมากินข้าวด้วย พี่พิมพ์ไม่ไปโรงเรียนแล้ว ลาออกแล้ว นั่ง
กินลูกกิน
<laughs> ลาออกแล้วเหรอ ลาออกแล้วเหรอ นั่ง
ว่าง
เออเออเออวอลิน
เออ
น้องกิน กับข้าวกับอะไรโอ้โหกินข้าวเปล่า เก่งมากอ้าวพิมพ์จัดการนี่กุ้ง ตักถึงไหม
น้องแม่ตักอันนี้ให้ลูก
บ่เอาซ่อนกลางมาเดี๋ยวลูกมันเผ็ด
มึงมึงมึงมันฮ้อน
ตอนกลางเลย
ช้อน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 หายหมดแล้วจ้า
เป่าสิคะเป่าก่อน
นี่ตักต้มจืด
เออเป่า
ตักใส่นี่ เอา
นั่นดีประตูกวน
เอากุ้ง
เป่าค่ะเป่า
อืม เอา
นี่นี่กินต้มจืดต้มจืดให้พี่น้อง
อืม อ้วนอ่ะ บ่เผ็ดดอกกินโลด เอากิน ต้มจืดนะ
ต้มจืด
เยอะมาไก่น้องมาเออเดี๋ยวเด่นเขาตาน้องอีก
เอาใช้ช้อนสิคะ นี่ค่ะ
จับกินได้ อืมแก้วบ่ได้ เพ่ว่าบ่ได้มาเขา เกียว เกียวปลาแดกเนี่ยอยากให้พี่น้องมึง
เดี๋ยวพี่จะโตใคร
ตอนปลาแดกมีแต่ตัวใครๆครับผม โอ้ยส่วนข่อยก็ได้บัดนี้
วันนี้ต้มจืดกับผัดกินแนวกินไทยมื้อนี้พี่น้อง เผ็ดบ่
เผ็ดบ่
เอาน้ำเอาน้ำนี่ราด
เผ็ดกับใส่นี่ อืมที่ตำบักกุ้งตำมันยัง
พี่บีไปไหน
ไป
หึ
แม่บีไปส่งไอ้ไหม
แมวไป
บอกว่าไปส่งอะไรไปส่งโรงเรียนนะ
แซ่บป่ะพิมพ์ ต้มต้มจืดฮ้อนๆ ลูกก็ได้กินน้ำพี่น้อง มามากับแซ่บเหมือนกันครับ กินข้าวกับเล็กหน่อย
มา
หืม
มา
โนมอ
อืม
มอมอปูมอปู
ป้าตามาดีแท้
อืม มึงก็ดี
อืม
มึงก็ดีมาก่อน
แต่ไม่เห็นหมอมอ แน่นอนน้องเดี๋ยวเห็น
กินดีๆค่ะ กินเยอะๆนะคะ
น้องเห็นเดี๋ยวเห็นหอดปุ่น พระธาตุพนมปุ่น
อืมร้อน
ไกลเกิน
ตาวิเศษแล้วเนาะพิม
อืม
ผาน้ำย่อยน้องเดี๋ยวเห็นเลย
ก็เพิ่งเสียแล้วเนี่ย
หืม
ไม่เสียแล้ว
กิน
ตักเอาต้มจืดนะ แก้วกินบ่ มาปะนวล
โอ้ย แบ่งแก้วไปให้ป้านวลเนี่ย
ฮะ
แบ่งแก้วไปให้ป้านวลเนี่ย
เป็นแก้วบ่
เออข่อยลืมเว้ย
อืม เจนแก้วไปพ่อจ๋าก่อน ครับ ปลาแดกตัวยังไงพี่น้อง คนน่ะ คนน่ะ หมดซ่อนจ้ะ ยังไปมันนวลจำก่อน แม่คือบ่สีก บ่มีอันนี้ติ บ่มีข้าวเหนียวติเอา เอาไปแค่ว่าสีกับข้าวเหนียวนำ
โอ้ไง
โอ้ย
อืม
ลมแห้งเนาะ
เริ่มจะหนาวแล้วเนาะ
เอา อืมเริ่มสิหนาวแล้ว
บ่เริ่มหนาวแล้วแหละนี่มันหนาวแล้วแหละ
มันหนาวใส่ยายเพียคือร้อนอยู่
ร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พังเบิดละ
ลมแรงค่ะ
ระบาดมาหอย
ฮะ
ระบาดร่มมาหอยแห้งเลย
ฟ้าลมแห้งเถอะวะ
อืม
เขาไฟลมมืดพี่น้อง เอา พี่ตกใจนึกว่าจานเขาหาย
ก็สิเด็อันนั้นเขียนนี่มา
เออ เมียน ลมแห้งแห้ง เขาล่มมืด จักเสียวรถเกี่ยวหรือสิเกี่ยวเองบ่
รถเกี่ยวไปโลด มันมัวแต่เกี่ยวเอง
<coughs>
ป้ากินข้าวหลายจังเลยเนี่ย
เอากุ้งอีกมาลูกมานั่นแหละจ้าค่ะ
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน
น้ำอยู่นี่ของเนี่ยแปลไหมเอาไปให้นั่นหน่อยน้ำเด้อ พวกน่ะล่ม ได้ยินเสียงล่มบ่พี่น้อง
ข้างในพังหมดแล้ว
ฮะ
อีหยัง
ข้างในเฮียนของกระเจียกระจายหมดแล้วนะ
อีหยัง
ล้มอ่ะ
ไม่เงี้ยไหน
นี่แหละ
ล้มมันพัดบ่
ไก่ ไก่เงี้ยไหน
ไอ้เฮียนี่
โอ้ย
ถือที่พิมพ์หรอก
จ้า จ้า จ้ากับของสีเลย น้ำเจ้าอะเฮ้ย
ใคร ใคร
มายังไงใครฮะ กิน บ่เย็น
เป็นมือ
หืม
ข้าวเด้อ เส้น
กินแข่งกันผู้ใดกินเบิดก่อนกันเนาะเนี่ย
นี่แพ้
กินแข่งกันกับเอพิมพ์ ให้เบิดก่อนกันมาดู
แม่ตัดเลือดให้ลูกเนอะ
อืม
ไปเล่นดินน้ำมันเห็นมัน
อืม
โอ้ย เอาโลด
น้ำไม่เงี้ยเพี้ยเนี่ย ขวดบวกอ่ะเออ
อืม
ขอบคุณค่ะ
มันเผ็ดเรื่องใดอยู่เนี่ย
นี่ของหนูค่ะ
ฮะ
มันกินน้ำยังเผ็ดบ่กินน้ำมันจังบ่เผ็ดอ่ะ
นี่ก็จะกินน้ำสิ
เผ็ดซ้ำตำหมูอยู่นี่
มันพอๆกันนั่นแหละ
เดี๋ยวมื้อนี้ซื้อตำบักหุ่งมาสู่กิน
กินว่าตำหุ่งเผ็ดๆตำกุ้งสด
ตำอีปู
ตำปูมา ปูทะเล
ของแม่กินไม่ได้มันเผ็ด
นี่กินอันนี้นี่
กินของหนูกินผักเลยค่ะกินผักเยอะๆค่ะจะได้แข็งแรง
สอง
โอ้ไม่แงนขึ้นสูงแท้ แงนโพดแงนว่า
จักหน่อยหนาเกี้ยวขอ
หน้าแตก
เกี่ยวเขาแล้วไปก้นอีปูเนาะ
แต่หน่อยเสียวเต้นมากลางหน้าบ้าน
โอ้
ให้
กลางพุ่น
อืมกลางหน้าบ้าน
กลางให้หยัง
กลางไป ให้วิวให้หยังกันแล้ว
บู
เฮา เจ้าคนน่ะ
ให้คนมาพักกันครับ
โอ้
ไผล่ะที่มาพักเนาะพี่
เออ
ให้คนมาเซา
ข้อไปปากเลยบ่มีไผมาพักหรอก
โควิดป่านนี้บ่มีไผมาพักดอกมันว่า
ผู้ใดเมาเหล้ามาก
บ่รับเนาะพิมพ์
เออ
จะได้เมียนฮะ
อืม
พิมพ์กินกล้วยบ่ เอาบ่
กิน กุ้งหลายๆ ไม่ได้ต้มเขาใส่กุ้งให้ลูกกินเนาะ
เหลืออยู่
ซับซับซับกุ้งซับ
มื้อแลงสิต้มให้อยู่ดอก
อืมซับให้ละเอียด
นั่นนั่น
อืม
กินข้าวต้มกุ้งมื้อแลง
มือนอนมือแรกนอนหน้าปะ
เอามาเบิ่งอย่างนี้กันเด้อ
อืมกล้วยหวานหวาน
นั่นนั่น
เดี๋ยวอีหลาอีหลากินข้าวเลยอีหลากินกล้วยเด้อลูกเด้อ
นั่น
ถ้ามันหอดหนาวหนาว ง่ายหน่อยสิกางเต็นท์อยู่ในเฮียนพร้อม
เออ
โอ้
มันอุ่นเด้
บ่เวิร์ก
ฮะ กางเต็นท์
พอแล้วอุ้มแล้ว
<laughs>
<laughs> จนว่าได้บอก คุณบอกแล้วไปกลางคุณพิมพ์ กลางทุ่งนาคุณ
เอากินหรือกินยัง นี่ไงตั้งให้ยัง
แต่ต้องกินมาม่าต้องกินหมูปิ้ง
เขาไม่เหรอ ชาตินึง
ป้าทั้งกินมาม่าทั้งกินหมูปิ้ง
เอามันกินหมูปิ้ง
เจ้าว่าบังคับมันกินข้าวอีก
อืม มากินให้หมดกุ้งตัวนึงนี่แล้ว
กินแล้ว
โอ้ยเสียดาย
ไม่ได้เจ้ามากินสิ
กินกล้วยแก้เผ็ดนะนะกล้วยหวาน
กินกล้วยแก้เผ็ดแล้ว กินมาม่ากล่องหนึ่ง กินหมูปิ้งอีก
นี่
จ้า
นี่เนี่ยกินหมูปิ้ง
กินลูก
กินกิน อืม
ที่เอามาให้เพิ่นกินนี่ที่อยากให้เพิ่นมีส่วนร่วมซื่อๆเด้อพี่น้อง
มันมีพัฒนาการ หยิบกินเอง
ให้เพิ่นหัดให้เพิ่นฝึก เฮาก็ป้อนเฮาก็ป้อนนั่นล่ะ
เลอะมาก
เอาบ่กินกล้วยบ่
นี่
สิ
เฮ้ยเพชร
กิน นี่นี่ถ้าเพิ่น ได้นั่งร่วมวงกับพ่อกับแม่น่ะเพิ่นสินิ่ง เพิ่นสิบ่ บ่ไปหั้นบ่ไปนี่แหมพี่น้อง พู้นละอิ่มแล้วพู้นละ จั่งสิลง บ่แม่นบ่แม่นต่ำต่ำเดะนี่เพิ่นน่ะ
อา อายุจักปีจักหน่อยนักเรียนฉีดวัคซีนน้องพิมพ์ยังบ่ทันฉีดเลย
เขากำลังหายาอยู่
สิบแปดปี
เขากำลังหายาอยู่บ่
หนูของพี่มันเขากำลังสิเอามาสี
ไอ้ไม้ฉีดแล้วเด้
แต่สิบสองคือเหรอเด้
สิบสองบ่
สิบสองปีขึ้นบ่
อืม มาฉีดแล้วเด้
อีหล่าแม่นี่เด้ซั้น
นี่นี่ยังบ่ทันได้ฉีดหรอก บ่มียากำลังหายาอยู่ มันมาพิมพ์ ก็เลยบ่ไปโรงเรียนเลย
ไปงานใบงานก็มีอยู่บ้าน
ฉีดยาก่อน เด้อไปเฮ็ดหยังเนาะ
แต่พี่มาได้เห็ด
ใบงานก็มีเด้อ พิมพ์ให้ไปเฮ็ด
แม่
ให้แม่
เบิ่งครูเบิ่งอยู่เด้นี่ ครู
ลอง
ครูเบิ่งอยู่เด้เนี่ย
พวกเราเบิ่งกับพวกก้าวข้ามก่อนไม่หัวนักเรียนอยู่
ส่วนมาก
ครูเราบ่เบิ่งแล้วเราว่างแล้วยามเรากลับบ้านแล้วเราก็สิเบิ่ง
ถ้าเป็นยังดอกขนาดเพิ่นบอกแม่ว่าก็คอยเฮ็ดแต่ยังไม่บังคับเลย
ค่อยๆเฮ็ดไปจะไปบังคับนักเรียน นั่งก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่เอา
นั่งนั่งนั่งกำนั่งเนี่ยพิมพ์
มันก็เลยค่อยๆเฮ็ดสิ
แม่อ่ำมา อ่ำ อ่ำคอยไหม
อืมค่อยๆเฮ็ดยามไหนสิแล้วเนาะบางทีเนี่ย
กินเอาแล้ว
หนูเอาไหมเอาเอาลูกอ่ะเอาเหมือนพิมพ์อ่ะ
ปลาคืออิ่มเหรอ
อ่ะถืออ่ะ
ที่เอา
อิ่มก่อน พี่น้อง
อันไหนวะ
แซ่บครับ
เก่ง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 
งานงานงาน
ไปไปก่อนสวัสดีครับ
กินเบิร์ดทุกอย่างเลยเนี่ยนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ากันสวัสดีจ้า อ่ะ